วิธีทำซุปเห็ดบ่ได้ยากง่าย
นะเหรอโมเดลขึ้นไงแต่เรามาจับไว้กันเก็บมัน
ๆข่อยเด้อ อันนี้ก็เอา อันนี้เพิ่นออกก่อนเดี๋ยวตำสิบ่แหลก นี่ ขายมันวันนี้ได้แน่นอนเงิน ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อม จักสิได้จักบาทหั้นบ่รู้ เผ็ดนำข่อยมาเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้จะซุปเห็ดนะคะ ซุปเห็ดกัน พี่จากน้องข้อยก็ดีใจแล้วล่ะขายมันได้แน่นอนค่ะมื้อนี้ สิได้จักบาทก็ถามเบิ่งเอา ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ อ่า วันนี้ก็จะไปขายมัน
แบบที่นี่ เอา ไม่ลบต่อไปค่ะ กันหน่อยเถอะ ไปเช่นกันค่ะ ไปนำกันเด้อ ร่วมด้วยช่วยกัน อืม
บ่ได้ดอก สาเหตุที่บ่ได้ไลฟ์นำก็ญ้อนจั่งซี้ล่ะ พอคราวไลฟ์แล้วก็ ก็ส่ำเก่าขอบคุณหลายหลายพี่น้องค่ะที่เข้ามาทัก ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะพี่น้องค่ะที่เข้ามา หนีปะข่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยข่อยสิได้อยู่บ่วินาทีหั่นน่ะ อ่ะมื้อนี้ข้อยกำลังสิอั่นซุปเห็ดนี่นะนี่ซุปเห็ดนี่ก่อนก็ต้มซุปเห็ดใส่บักแปบนี่ นี่กำลังสิว่านี่บ้านเฮาอะ อาหารเช้า อาหารบ้านเฮา กินจั่งซี้ล่ะยายว่าเอ้ย
มันตำเลยนะแค่หัวแค่แดนเท่านะแค่แดนนั่นน่ะ
พอดีมันก่อยเที่ยง
ตำแค่แอลน่ะ
กินข้าวซุปเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง เมื่อคืนก็ตีสอง แต่คืนก็ได้ ค่อยเป็นค่อยไป
เพิ่นหายเอง อืม ก็บ่เป็นหยัง เริ่มต้นใหม่ สิเข้ามาตอนนี้หรือเข้ามาทีหลังก็ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกกำลังใจ สู้ไปนำกันนี่ล่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ย อยากมีโชคเด้เนาะพี่น้องเด้อ อยากมีโชคคือเพิ่นเด้ ซื้อลอตเตอรี่หั้นได้ใบหนึ่งนำเพิ่น อาหารเช้า อาหารบ้านเรา กินจั่งซี้ล่ะยายเว้าเอ้ย
เอาถุงไปใส่เอาคือว่า
อืม
ถุงก็แบบถุงปุ๋ยเอ้ยถุงอย่าง
มันปุ๋ยซุปอร่อย กินข้าวนำกันเด้อพี่น้อง
คือทำคลิปเรียว ทำสตรีม ทำอะไรก็ว่ากันไป ยกไปใส่แล้วโทรศัพท์บัดนี้ บ่มีอีปูจักตัวมาปล่อยก็บ่อยู่ <laughs> นาข้อยบ่มีอีปูเดะ ขายมันวันนี้ได้แน่นอนเงิน ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อม จักสิได้จักบาทหั้นบ่รู้
ไข่
ระบบเพิ่นรวนไปออดลอด อื้อ ยังบ่ได้ละ บ่ได้ลาพี่น้องเลย อยู่ดีดีนะมันหมุนติ้ว
ขอบคุณนะคะ
ถูกมันนำมาดัก กำลังบานเนี่ย มาดำกินมา
ผู้มักก็ว่าแซ่บ อือ อือ เด้อ อีปาดก่อนที่ตำ อืม
เมื่อไปหาไก่เนาะ
กินได้อย่างแล้วมัน อยากไปแย่เอาได้แล้วล่ะ
เนี่ย โอ้ย คิดว่าสิหนีน่ะหมุนติ้วติ้วแล้วเมื่อกี้นี่ ยังเจ้าของอีกได้อยู่ แต่วินาทีเราจะได้บ่หรือบ่ได้ก็บ่รู้ตรงนั้น ก็ช่างเป็นเรื่องปกติของข้อยแล้วล่ะ พ้อกันนะว่าละนาอิหยังอะเนาะ ปฏิบัติเนาะ ทักทายกันอีกพี่น้อง หว่างหั้นเห็นว่าเว้าแล้วก็เว้าอีก บ่ ซุปเห็ดนำข้อยเด้อ ข้อยสิซุปเห็ดเด้มื้อนี้ มักอยู่บ่ซุปเห็ดนี่นะ มื้อนี้ บ่มีเหยื่อใส่นี่ล่ะเดี๋ยวนี้ หน้า หน้า
ไข่
ได้แน่นอนล่ะขายมันมื้อนี้ มาเด้อผู้ใดสิไปนำข้อย ข้อยได้แน่นอนนะเงินมื้อนี้ สิใส่ปลาทูก็แล้วแต่ใส่ปลา โอ้ ดูเมนูของฉันวันนี้ บ่ได้ดอก สาเหตุที่บ่ได้ไลฟ์นำก็ญ้อนจั่งซี้ล่ะ เว้าข่าวไลฟ์แล้วก็ ก็ส่ำเก่าขอบคุณหลายๆพี่น้องค่ะที่เข้ามาทัก สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนเด้อจ้ามื้อเช้านี้ข้อยขึ้นฮ้าน มันก็ลงฮ้านไปแบบบ่
ซุปเห็ด
บางอันก็ยังแบบ
ทอดไข่
เหนียวอยู่
กล้องข้อยก็มันบ่มีขาให้ได้เบิ่งก็ได้ โอ้ อื้อ ซอยเห็ดก่อน สิใส่ปลาทูก็แล้วแต่ใส่ปลา โอ้ ดูเมนูของฉันวันนี้ ไปก่อน ขายมันน่ะสิได้เติมน้ำมัน <laughs> สิได้เติมอ่า เติม บ่ข้าวก็เรียนตูนหานยายว่าเอ้ย นี่ซุปทุบจั่งซี้ มาเด้อผู้ใดสิกินข้าวเช้านำข่อยเด้อมื้อนี้ สิซุปเห็ด ค่ะสวัสดีจ้า คนสวย ขึ้นรอบสองแล้วจ้าตอนนี้ มื้อเช้านี้
ถูกมันนำมาดัก กำลังบานเนี่ย มาดำกินมา นะเหรอโมเดลขึ้นไงแต่เรามาจับไว้กันเนี่ยเก็บมัน
ผู้มักก็ว่าแซ่บ อืมเองเด้อ นี่ปาดก่อนที่ตำ อืม ขอบคุณหลายๆเด้อ ตอนนี้ก็ เอามันขึ้นรถแล้วก็ สิซื้อเพชรแล้ว กินข้าวแล้วก็จั่งค่อยไปขายมัน ลาพี่ลาน้องจ้อยอย่าว่าเอ้ยเป็นตาได้โตนสาดเจ้าของ เป็นนำระบบเพิ่นเนาะก็สร้างถอสันเฮาสู้เอาใหม่ ได้แน่นอนนะขายมันมื้อนี้ มาเด้อผู้ใดสิไปนำข่อยข่อยได้แน่นอนนะเงินมื้อนี้ กันก็คือมาทำคลิปเร็วทุกคนอยากได้ตังค์เหมือนกันใช่ไหมใช่ไหมแม่นบ่ อันนี้นี่หัวใจเดียวกันทุกคน มามื้อนี้ข้อยกำลังสิอั่นซุปเห็ดนี่นะนี่ซุปเห็ดนี่ก่อนก็ต้มซุปเห็ดใส่บักแปบนี่ นี่กำลังสิว่านี่บ้านเฮาอะ ขวดโอ้ยย่างสิย่างไปเอา ครกก่อนเด้อ <laughs> ไปนำกันซั่นไป สิเอาไปทำบุญหามันลื่นไหล จักยามใดดอกเพิ่นสิมา เพิ่นมายามใดก็คือยามนั้นคือแท้มื้อนี้ ตำก่อนว่าแล้วก็ได้ ซุปเห็ด
ถามถาม ก็ประมาณคือประมาณตัน น่าคือประมาณเกือบบ่ถึงสองตันดอกตันกว่าๆตันคือ
เห็ดแห้ง เอิ้นเห็ดขอน แต่ทางอื่นเพิ่นเอิ้นแนวใดข้อยก็บ่รู้เด้อ ได้แน่นอนนะขายมันมื้อนี้ มาเด้อผู้ใดสิไปนำข่อยข่อยได้แน่นอนนะเงินมื้อนี้ หนีปะข่อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยข่อยสิได้อยู่บ่วินาทีหั่นน่ะ
อันใหญ่ๆอ่ะ
ขายตอนค่ำ ขายอีกรอบบ่าย
อ๋อเจ๊เจ๊เข้าใจ
ใคร
พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศบัดที่นี้มาฮอดเรือนก็ว่าสิมาซุปเห็ด กำลังฮอดซุปเห็ด
ประมาณตันสี่ ถ้ากาไว้นะในรถ
ระบบข่อยมันรวน ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนเด้อ มาส่องกัน ของแซ่บบ้านนา จิ้มปลาร้ากัดบักพริกหน่วย